สวัสดีครับ เรื่องไทยกับกัมพูชา แอดมินเป็นคนที่อธิบายว่าไทยต้องรอบคอบในการต่อสู้ เพราะว่าการต่อสู้ที่แท้จริง มันเป็นเกมนานาชาติ สู้กันด้วยเอกสารหลักฐาน เหลี่ยมสันทางการเมือง เป็นเกมยืดเยื้อ เป็นเกมจุกจิก สิ่งที่เขมรได้เปรียบก็คือ สนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส สิ่งที่ไทยพอที่จะทัดทานได้ก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไทยไปเปิดก่อนไม่ได้ ต้องสู้ตามกติกาแน่นอนว่าหลายคนไม่พอใจ ไม่ต้องมีกติกาแล้ว รบอย่างเดียว สาม วันจบ ไทยมีครบทั้งเจแดม เกาหลี ซีซ่า ดี ที ไอ และแน่นอนรบไปแล้ว สาม วันมันไม่จบ ต้องมานั่งสับประงกดูกติกา ห้ามเฉียง เพราะว่าความจริงมันเป็นแบบนั้น ที่สุดแล้วต้องมาดูกติกา ต้องกลับมารอบคอบ ต้องกลับมาร่วมใจกันสู้กับเขมร สู้แล้วต้องชนะ จะสู้เอามัน สู้เอาความบันเทิง หรือว่าสู้เอาความลื่นเริงไม่ได้ แนวทางการต่อสู้ สมช หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติ รู้แล้ว มีแนวทางแล้ว แต่ว่าตอนนี้ประชาชนบางส่วนไม่เข้าใจ ต้องบริหารสถานการณ์ภายใน มากกว่าบริหารสถานการณ์กับเขมร ทั้งประชาชนอยากให้รบ อยากให้จบ ไม่อยากคุยแล้ว ทั้งภาคธุรกิจที่ต้องการส่งสินค้าให้กับเขมร ทั้งจีนออกตัวช่วยเขมร ไม่ง่ายเลยที่จะจัดการได้ ถ้าไทยจะพลาด ก็เพราะพลาดจากภายในเหมือนปี ห้าสี่ แพ้จากกติกาที่คนไทยบางคนมองว่าไม่มีอยู่จริง แต่ว่าความจริงมันมีอยู่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้จะมีการประชุมอาเซียน หรือว่าอาเซียนซัมมิต และก็จะมีวาระพิเศษ กรณีไทยกับกัมพูชา ซึ่งอาเซียนไม่มีอำนาจจะมาแก้ไขอะไรได้ เป็นแค่เวทีในการพูดคุยกันเท่านั้น จึงจะมีการเชิญประธานาธิบดีของสหรัฐ ก็คือพนะหัวเจ้าท่านโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเป็นคนเจรจา เอาตรงๆก็คือเอามากดดันให้มีการเจรจาสันติภาพระหว่างไทยกับเขมร ลำพังมาเลเซียไม่มีอำนาจต่อรองในการคุยเจรจาขนาดนั้น มาเลเซียเป็นแค่ประธานอาเซียนตามวาระ ต้องอาศัยสหรัฐ และสหรัฐยินดีมา เพราะว่าจะบีบเขมรเรื่องฐานทัพเรียมอยู่แล้ว สหรัฐคว่ำบาตรทางการเงินบริษัทในเขมรในช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สหรัฐยึดบิตคอยน์ห้าแสนล้านในเขมรช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คิดมาแล้วก่อนการเจรจาอาเซียน หลายคนเสียดาย ถ้าไทยสนิทกับสหรัฐเหมือนเดิม จะถือโอกาสนี้เข้าหาสหรัฐ กดดันเรื่องบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้ว รวมถึงแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่สหรัฐเคยทำให้ไทยใช้ จะได้ประโยชน์มาก แต่ความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐไม่เหมือนเดิม นอกจากเราไม่ฉวยโอกาสแล้ว เรายังนิ่งเงียบ แทนที่เราจะเร่งปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พร้อมกับเกาหลีใต้ ตอนนี้เรายังเงียบผิดปกติ มันได้โอกาสแล้ว เราเกรงใจใครหรือไม่ มันเป็นคำถาม ถ้าจะทุบต้องทุบตอนนี้ จะไปทุบตอนไหน มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว แอดมินมองข้ามช็อตไปถึงการเจรจาสันติภาพแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเขมรยอมสหรัฐ เขมรต้องมีข้อเรียกร้องกับสหรัฐแน่นอนอยู่แล้วเกี่ยวกับไทย ก็คือเรื่องเขตแดน ต้องยอมรับว่าเขมรเหลี่ยมเยอะ ที่จริงมุมสู้ของไทยเรื่องบ้านหนองจาน ก็แค่เอาเอกสารหลักฐานเขตแดนการล้ำไปให้กับสหรัฐดู ถ้าชัดๆมันก็จบ ไม่ต้องไปทำอะไรเสียงดัง ไม่ต้องมาเถียงกันอยู่แบบนี้ มันก็น่าคิดเหมือนกัน จริงๆเขมรอาการหนักมากแล้ว ไทยได้เปรียบมากมายหลายเรื่อง แทบไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องรบ ถ้าใช้สมอง แต่ว่าคนบางกลุ่มจะรบอย่างเดียว นอกจากจะรบกับเขมรแล้ว จะรบกันเองอีก เขมรมันหมดแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว กลัวเราสะดุดขาตัวเองมากกว่า จะทุบก็ไม่กล้า เกรงใจใครหรือไม่ จะถอยก็ไม่กล้า กลัวคนในประเทศไม่พอใจ แล้วจะไปกันอย่างไรล่ะครับ มีวายต้องยืดเยื้อต่อไป ถ้าเป็นแบบนี้ มันก็น่าเสียดายโอกาสเป็นอย่างยิ่ง